ฟินเหมือนขึ้นสวรรค์
เย็นตาโฟทรงเครื่องนครสวรรค์ อยู่ที่ซอยบางขุนนนท์15ครับให้ลูกค้าเข้ามาชิมลองนะครับ เย็นตาโฟทรงเครื่องนครสวรรค์นะครับ แต่ขายอยู่ที่บางขุนนนท์15นะครับ เจ้าเก่านะครับ มาขายที่นี่และขายมาแล้วอย่างน้อย 50 ปี ตั้งแต่รุ่นอากงเตี่ยแล้วก็รุ่นของผมนะครับ
เย็นตาโฟเครื่องตรึม ทำเองเกือบทุกอย่างยกเว้นหม้อไหกะละมัง รสชาติเข้มข้น แซ่บถึงเครื่อง ร้านเจ้าเก่าข้างโรงรับจำนำ วันนี้เราพาไปตำกันเลยจ้า ถั่วคั่วก็มา คั่วกันสดๆ หมูเด้งก็มี พริกแดงเด็ดการันตีความแซ่บ ลูกชิ้นกุ้งน้ำราดเย็นตาโฟ เกี๊ยวกรอบ เด็ดสุดคือหมูกรอบทรงเครื่อง เป็นหมูสามชั้นผสมไข่ผสมพริกไทย
ขอบคุณครับ